มารอบแปดคนสุดท้ายครับ นำมาโดยเคียวครับ กับข่าวล่าสุดดูเหมือนว่าจะเข้าทีมม้าน้ำไปแล้วนะ กลายเป็นลิควิดเคียวครับ ม้าน้ำทีมของใครบ้าง เด่นๆก็จะมีเคลมฮะ โอเคแล้วก็ทั้งฝั่ง ดี อาร์ จี ครับ อยู่ในส่วนของ Red Zerg ขวาบนของแผนที่นะเคียวเมื่อสักครู่นี้ก็ Blue Terran ซ้ายล่างของแผนที่ครับ มาถึงก็ proxy เลย แล้วมาถึงสอง proxy ครับ เล่นเกมไวเลยครับเคียว แต่ก็นั่นแหละพอมันเป็น Terran อ่ะ มันเป็น proxy ที่พลาดได้ เฮ้ย proxy สาม rax เลยเหรอ เดี๋ยวมาดูว่า ดี อาร์ จี จะเห็นหรือเปล่านะ ดูจากลายบิน Overlord ตรงนี้ลุ้นลุ้นลุ้น เห็นไหม ไม่น่าเห็น ไม่เห็นครับ โอ้โห คำนวณเป๊ะเวอร์ เอาละ แล้วผมว่าน่าจะ spam Reaper เออ จบจบเอ้ย Marine เหรอโว้ Marine แล้วก็ไปชีสบังเกอร์ เออ ชีสเบอร์เกอร์ อร่อยเลย เออ Marine ชีสบังเกอร์ อ่า เก็บ mineral ตรงนี้เพื่อเปิดทางหนึ่งเม็ดเองครับ หรือว่าสองเม็ดสองเม็ด เออ แล้วไปแล้ว Marine วิ่งแล้ว ค่อนข้างเสี่ยงนะ เพราะว่าเปิดสาม rax เนี่ย เท่ากับว่าที่บ้านโล่งครับ บ้านเขียวโล่งเลยมีแต่ supply แล้วนั่นไง โอ้โห จังหวะพอดีมากครับ วางบังเกอร์ ก่อนที่ hatchery จะเสร็จครับ แป๊บหนึ่งแล้วพอ hatch เสร็จปุ๊บ บังเกอร์มันลงไปก่อนที่ creep แบบมันจะกินพื้นไป เรียบร้อยเลย ทางที่แก้ก็คือก็เร่ง Roach ว่ะ Roach Queen ling ling แตกหมดนะผมว่า ling น่าจะแตกหมด ถ้าไม่เยอะจริงๆ อู้เสีย hatch แล้วครับ แน่นอน จะครึ่งหลอดละ ถ้า ling เข้ามาปุ๊บเขาก็จะอ้าว Queen มา เข้าบังเกอร์ นั่นไง โอ้โหครับ แล้วประเด็นคือเขา proxy สาม rax อะเขาวิ่งใส่เรื่อยๆครับผม งานหยาบแล้วครับ ดี อาร์ จี ฮะ โอ้ เออ คนจะเกิดนะ เจอ Terran คุมกำเนิดอีกแล้ว แต่ก็ว่าไม่ได้ มัน มันคือ proxy อ่ะ อ่า บูดลิงออกมา แล้วก็มีแปะ tech lab ด้วย โอ้ไม่ จะอัพ Stimpak เดี๋ยว อ่า Roach มาแล้ว ที่ต้องระวังคือ Roach เนี่ยครับสำหรับเคียว แต่ที่แน่คือก็ปลอดภัยนะ เพราะว่าบ้านตัวเองอ่ะน่ากลัวมากๆนะ บ้านของทางฝั่งเคียวก็ไม่มีอะไรเลยเหมือนกันครับ ตอนนี้ก็ต้องเขาเรียกว่า ดันให้สุดซอยฮะ ดึง ดี อาร์ จี ให้เล่นเกมรับอย่างเดียวเท่านั้นครับ อ่า ดัง ปัง แล้วก็ซ่อม โอ้ย เอา Marauder ว่ะ เออ เพราะรู้ว่าจะเจอ Roach Ravager ครับ ถ้าเอา Marauder มาก็ตอบโจทย์เพราะเรา Marauder ยิงไกลกว่า Roach แค่นั้นแหละ ระยะยิงล้วนๆ และถึกด้วย มาแล้วครับ Marauder อ่ะโถมมาจังหวะนี้ โอ้โห ไม่ใคร เอส ซี วี เลยครับเคียว เจอเกต เอส ซี วี ไปหนึ่งตัว เดียจียังไงดังใส่มาอีกรอบหนึ่งครับ รอบนี้ขยับ เอส ซี วี หนีแล้วก็ต้องซ่อมนะ โอเคแล้ว Marauder มาละสองครับ Marauder มาละสอง Stim Pack กำลังจะมาเด้อ นี่ตายฟรีไปดี เออ ตายฟรีไปดี แล้วก็ดังไปอีกครึ่งหลอด อ่า เสียตังค์ซ่อมกันไป นี่หาจังหวะเล่นอยู่ครับ นี่ก็เติมมาเรื่อยๆ ถ้าเก็บ Ravager comp นี้ไม่ได้อ่ะ เออ แต่ ดี อาร์ จี ก็เล่นเหนียวเหมือนกันนะ เอาเอาเอาหลุดไมโคร โอ้เดินผ่าน kill zone ครับ Ravager ตัวนี้ เอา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 ระวังระวัง นั่นแหละ แล้ว Zergling เข้ามา วิ่งเข้าบังเกอร์ อู้ถ้ามี Medivac คือ จี จี แล้วอะเออ ถ้ามี Medivac คือ จี จี แล้วอะแต่อันนี้ยังนะ เขาโถมมา Marine Marauder ล้วนๆ อาการหนักมากๆครับ ดี อาร์ จี ดังมาจังหวะนี้ก็ไม่ช่วยนะ แต่ยิงตอดๆไปเรื่อยๆทำเป็นเล่นอะ Ravager มันยิงไกลครับ เออ มันยิงไกลกับ Marine ไง ต้องมี Stim Pack วิ่งไถหน้าเข้าไปเว้ย ไม่งั้นก็เจอ Ravager ยิงไขหนีไขหนีไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เห็นป่ะ ตอดไปเรื่อยๆ ตอดอารมณ์เหมือน Stalker อะแต่ blink ไม่ได้ ดังได้อย่างเดียว อ่ะ Zergling ก็มองดูรอโถม อ่า รอชก รอชก อ่าพอยอดนักชกช่วงนี้ ระหว่างพากย์ก็คือว่า เออ นั่นแหละครับ ชกกันนัวมากเลย ในเกมเกมหนึ่ง ของไม่เอ่ยชื่อ โอ้ ชกกันเละเทะ เบาๆบ้างเบาๆ มันคือความบันเทิงฮะ โอเค เรียบร้อย จี จี แล้ว เรียบร้อยครับ Stim Pack มา ก็เป็นเกมแรกครับ ทางฝั่งเคียวครับ proxy สามแหลกไปแล้วก็ชีตบังเกอร์นะ ปิดเกมแรกไปได้ครับ มาเกมที่สองครับ เป็นการแข่งขันแบบ Best of Three เคียว Blue Terran นะ ซ้ายบนของแผนที่ครับ แล้วก็ ดี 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 อาร์ จี Red Zerg ขวาล่างของแผนที่ครับผม ก็เจอชีต เจอชีตบังเกอร์ไว้ก็อิ่มกันไปเลย เกมแรก เกมนี้ถ้าดูจากการวางก็ โอเค normal game ครับ วัดกันไป ใน patch นี้เท่าที่เห็นคือ เหมือน Terran จะฟาร์มสู้ไม่ได้แล้วหรือเปล่า ภาพมันจะชัดขึ้นไง สุดท้ายก็บอกว่าหูพี่ late game มี Ghost เอาขอยกคำสกาเลตมาครับ เขาบอกว่าที่ imbalance นะ not not Terran just Maru แต่มารุก็ไปแล้วนะเออ ไม่รอดเหมือนกัน เหมือนถ้า ไม่เต็มที่อะฮะ เออ ก็เรียบร้อยครับ แต่มีแต่จริงๆแกบ่นปัญหาเรื่องต้นคอมาตั้งแต่ กลางปีแล้วป่ะที่เราดูทัวร์เนี่ย ที่ไปแข่ง แข่งที่ไหนอะเออจำชื่อไม่ได้โซนยุโรปอะฮะ สัมภาษณ์มาก็บอกว่าปวดต้นคอมันจะรักษารักษาให้หายขาดก็ไม่มีจังหวะทีเพราะว่าแข่งอะมันถี่มาก เออ เหมือนขนาดมารู้เล่นแค่ระดับ Major กับ Premier นะ ก็ยังรู้สึกว่าทัวร์เดือนชนเดือนอยู่เรื่อยๆเหมือนกัน คือมีให้ดูตลอดอะถ้าคนจะตามอะทัวร์เล็กทัวร์น้อย แต่จะมีช่วงกลางปีที่รู้สึกว่า drop ๆไปนะครับ ของของทางฝั่งมารุอะที่หายหายไปจากทัวร์ โอ้เฉพาะทัวร์ใหญ่ๆ Reaper มา เจอ Ling ครับ matchup ที่คุ้นเคย เสียไหม เสียไหมอู้ยัง โอ้โห ดี อาร์ จี ก็เอาจัดเหมือนกัน รอดอะมันมันเป็นการไมโครใครเข้าใครออกอะ ทางฝั่ง Zerg นะ เล่นสี่ Ling อย่างเงี้ยไล่หนึ่ง Reaper แล้วก็มาถึงสาม Reaper ครับ กดดัน hatch ตรงนี้ดูเหมือนต้อง cancel แล้วก็ไปสร้างใหม่นะ แต่ก็ดึงไว้ดึง Reaper ไว้ สร้างใหม่แล้วเดี๋ยวดึงเวลา cancel ทิ้งครับ เรา worker ตรงนี้ก็ตาย แล้วขึ้นมา อ้าว Zergling เขาดักอยู่ปากซอยอ้าวอ้าวโอ้ยังฝืนขึ้น แล้วก็ยังไง โอ้โหยูเทิร์นกลับอะ วนรถตีรถกลับเลย แต่ก็รอดมาได้ครับ สวยงามครับเคียว ปิด wall หน้าบ้านเรียบร้อย ขึ้น Factory ต่อ Reaper ฮิวเลือด แล้วทางฝั่ง ดี อาร์ จี จะลอง run by Zergling ดูฮะ แต่ถ้าจะวิ่งให้เร็วขึ้นโดยที่ไม่ต้องอ้อมตลบขวาเนี่ยก็ต้องตี wall ตรงนี้ก่อน เนี่ยช่วงนี้สับสับฮิตสับฮิต Zerg scale late แทนแล้วไม่ไม่ใช่ Terran ด้วยตอนนี้ Zerg scale late โอเค ดี อาร์ จี ได้เล่นแล้วครับ เกมนี้เกมเกมแรกมันจะเป็นการแก้ปัญหาซะลึกเยอะนะ เพราะว่าเจอ proxy อัดหน้า เกมนี้ก็ได้ฟาร์มได้เล่นได้เปิดพื้นที่ได้วาง hatch เพิ่ม macro เดินไปข้างหน้าครับ กลายเป็นเคียวอ่ะที่ดูว่าต้องเร่ง speed หรือเปล่า เพราะจาก patch ปัจจุบันดู Zerg มันสู้ได้อ่ะเออถ้าฟาร์มกันแล้วฝีมือสูสีกันอ่ะ มาแล้วครับเคียวสแกน tumor ไปก่อน สแกนเคลียร์ tumor เจอ queen ตรงนี้ครับ แล้วโอ้ Zergling เข้าหลังสวยมาก หนีไม่ได้แล้วต้องสู้ เรียบร้อยเลยครับเคียวระเบิด โอ้ ดี อาร์ จี สวยสวยสวย คือ Zergling วิ่งอ้อมมาตีมาจากข้างบนเลย เท่ากับ unit loss พุ่งไป เจ็ดร้อยห้าสิบ แก๊สสามร้อยเลยครับ ถือว่าเยอะมาก ๆ นะ ห้า นาที ไล่ให้ไปเล่น Medivac เนี่ยคือถ้าไม่เล่น Medivac ภาพมันจะเป็นอย่างนี้เลยเว้ย ถ้าโดนโอบหลังมาปุ๊บคือจบ จบอย่างเดียว เพราะว่า comp Bio Terran มันจะเก่งด้วยการ kite ครับ แล้วถ้าโดนตลบหลังมัน kite ไม่ได้ก็คือมอบมอบเลย มาน้ำช่วงนี้เข้มทุกทีมอ้าวอย่าเขาก็บอกว่า Terran ช่วงนี้ก็เข้มทุกทีมยกเว้นอ๋อโทษโทษโทษอย่าโดนชกนะพี่ อย่าชกเลยเอาแก้ควยไปอ่ะคนละขวดใจเย็นล่มๆนั่งก่อนนั่งก่อนจิบจิบจิบอ่ะหวานเจี๊ยบ เอาจริงนะ กลับไปดูผมก็ยังไม่เข้าใจหรอก เออ เพราะว่าผมยังติดภาพ Dota ที่เป็นเกมที่ทำอะไรก็ได้อยู่เว้ยแบบเขาเรียกว่าจะเอาฮีโร่ตัวนี้มา mid ก็ได้ จะเอาตัวนี้มา mid ก็ได้ จะเอาอันนี้มา sup ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยอย่างสมัยก่อนอ่ะเออจะจะวางเลนล่างสามตัวเลยก็ได้สองเลี้ยงหนึ่งอะไรเงี้ยโอ้โอ้โอ้ดูจังหวะไฟนี้ก่อนครับ ยังไงมาเอาคืนครับ เคียวรอบนี้มี Medivac แล้วแต่มีหนึ่งลำนะ Zergling เคลียร์ทางฝั่งซ้ายทะลุไปแล้วครับ แต่ยังไงไฟแบตยังยืนค้ำได้อยู่แล้ว Zergling มาเติม damage Marine รี Zergling หายไปหมดเลยครับ แล้ว queen ก็ระเบิดครับเอาแพ้ fight เฉยครับ ดี อาร์ จี แล้วก็ตบกลับเข้าแนว mineral line มาตรงนี้ฮะ Queen หนีอย่างเดียวเลยครับ ไม่มี damage กระทำแล้วก็ตายครับแหม กด Stimpak ไปอีกหนึ่งดอก จังหวะนี้ โอ้โห Medivac บอกพอไหม พอก่อนไหมอู้ไม่มีจี้แล้ว ไม่มีเหลือแล้ว โอ้ใช้คุ้มเกิน จี้ไม่เหลือแล้วครับ Medivac รีดจี้มาหมดแล้วอะเออบุคลากรทางการแพทย์ไม่เพียงพอ <laughs> Energy ทางการแพทย์ไม่เพียงพอ เออ ก็ตายรอดกลับมาแค่สอง หิว อันนี้เคียวหิวไปนิดนึง อุ้ยแอลก็สนุก นี่คืออยากเล่นทุกเกมเลยนะแต่ไม่มีเวลา มีใครถ้าใครเป็นเพื่อนใน stream หรือว่าใน ดิสคอร์ด ก็เห็นผมเริ่มเล่น Dota แล้ว ถ้าเจอผม Dota เล่นกับเพื่อนอ่ะ เข้ามาแจมได้นะ เข้ามาเออผมจะทักทุกคนที่แบบแวบเข้ามาแหละ แต่บางทีทักแล้วเหมือนเงียบแล้วแบบอ้าวแล้ว <laughs> เออผมไม่รู้ว่าอยากเล่นด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็เออ ถ้าไม่ได้เล่น rank ก็แจมเลย แต่ถ้าเล่น rank อย่างเงี้ย ก็คือผม rank rank ต่ำอ่ะเออมันจะเจอแต่ สายปะทะอะครับ มันไม่มี objective อะไรหรอก wisdom rune ไม่ไม่เก็บ rune bounty ก็ไม่เก็บอะไรเงี้ย เออ ก็ถ้าถ้ารับได้เล่นได้ก็เล่น feel ประมาณนั้น rank อะไรครับพี่เฮอราวมั้ง มันอ่านนี้ป่ะ rank เวลสองอ่ะ ไอ rank ขั้นสองมันอ่ะ เอ้ย ไม่ มันมันยังไม่ มันยังไม่ calibrate แต่ rank เก่าผมอะขั้นสามแต่ทุกๆครั้งที่มัน re-rank rank ผมจะร่วงหนึ่งขั้นตลอดเว้ย ผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะลงมาขั้นสอง ไม่ที่ผมตี้อ่ะ เพื่อนผม rank ดี วาย ผมเล่นสนุกกว่า ผมไปเล่นกับ rank สูงๆอ่ะ มันก็สูสีนะ คือ เราเล่นตัวที่มันพอจะ เขาเรียกว่าอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูจังหวะนี้ก่อน Baneling อัดเข้ามาครับ โอ้ย split group สวยนะ แต่กลายเป็นว่า damage หายไปเยอะเหมือนกันเคียว แต่ข้างหลังยังยืนได้อยู่ครับ แล้วก็กลับมาอีกรอบหนึ่ง Baneling หมดแล้ว Baneling หมดแล้วเหลือแต่แค่ Queen แล้วรอบนี้ Medivac เยอะๆแล้วก๊อกสองมาจังหวะนี้ Zergling อัดเข้าไป Baneling เคลียร์ Baneling ก่อน Zergling ค่อยว่ากัน Zergling ค่อยว่ากันโอเค และแถวสองมาเติมครับ เรียบร้อยแล้วครับ ไฟนี้ ดี อาร์ จี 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 คอ เป็นทางฝั่งเคียวครับ เดือดเดือดไปสองต่อศูนย์เกมครับผม เกมสองบวกสวยมากเลยนะ จังหวะบวกสุดท้ายที่ split group สองรอบอะ คือแกไมโครเดือดเดือดสองรอบครับ แล้วก็มันมีจุดเล็กจุดน้อยก็คือการเคลียร์ Baneling สำคัญเลยฮะสำหรับผู้เล่น Terran ถ้าคุณเคลียร์ได้แบบเนี้ยอย่างน้อยคุณ คุณชนะ Baneling fight ได้อะเออ แค่นั้นแหละ แล้วกลายเป็นว่า Baneling fight อ่ะ มันจะโยนความกดดันไปให้ฝั่งตรงข้ามที่เจอไง แล้วถ้าคุณแก้โจทย์นี้ได้มันก็ได้เปรียบเลย ก็นั่นแหละครับ ไม่ joy ครับ ดี อาร์ จี อย่าไปรอเจอใน Elimination Elimination Match นะครับ ส่วนทางฝั่งเคียวก็ไปรอใน Winner Match เหมือนเดิมครับผม